ท่าทีของรัฐบาลปานามาซึ่งเปลี่ยนไปหลังจากที่ประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยบีบให้ปานามายกเลิกข้อตกลงที่มีกับจีนในการเข้าร่วมสิ่งที่เรียกว่าเป็น One Belt Road Initiative เนี่ยนะฮะหรือ BRI นะฮะซึ่งก่อนหน้านี้ปานามาก็ไม่ค่อยได้อยู่ในข่าวสักเท่าไหร่นะครับกรณีของ Belt Road Initiative คือสำหรับคนซึ่งตามติดเนี่ย Belt Road Initiative ซึ่งผมไม่ได้เป็นหนึ่งในนั้นเนี่ยก็เข้าใจว่ามันก็มีความคืบหน้ามีรายละเอียด แล้วก็มีความสำคัญในแบบที่มีการพัฒนาการไปในทางที่เป็นเรื่องเป็นราวมากทีเดียวแต่ว่าประเด็นก็คือว่าตัวผมเองผมก็ไม่ได้สนใจก่อนหน้านี้ว่าปานามานั้นมีส่วนร่วมอย่างไรในจิ๊กซอว์ของ Belt Road Initiative อย่างไรก็ดีดูเหมือนว่าทรัมป์ก็ทำการบ้านมาแล้วก็ทีมงานของทรัมป์ก็ต้องการที่จะกดดันให้ปานามานั้นไม่เข้าร่วมหรือตีห่างจากจีนให้เข้าใจว่าพันธมิตรของปานามาในระยะยาวยังไงยังไงก็คือสหรัฐเพราะฉะนั้นเมื่อให้ตีห่างจากจีนเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นในรอบนี้ก็เป็นไปตามนโยบายของทรัมป์ที่ใช้เรื่องอำนาจทางการทหารมาขู่ว่าถ้าเกิดปานามาไม่ตีจากจีนแล้วก็หันมาคบกับเราเหมือนเดิมเดี๋ยวเราจะส่งกองทัพเรือเข้าไปแล้วก็ทำ naval blockade ซึ่งอาจจะทำให้คุณไม่สามารถใช้คลองปานามาได้เลยด้วยซ้ำก็การข่มขู่ในลักษณะนี้เนี่ยไปมาสำหรับประเทศเล็กๆเนี่ยนะฮะซึ่งเคยโดนสหรัฐอเมริกาบุกยึดเข้าไปเปลี่ยนอำนาจทางการปกครองในอดีตในยุคสมัยซึ่งมีการปฏิบัติการซึ่งชื่ออย่างเป็นทางการคือ just cause นะฮะ just cause ก็แปลว่าเหตุผลอันชอบธรรมนะครับปฏิบัติการในยุคสมัยของแมนูเอล นอเรกาเนี่ยก็คือฐานอเมริกันเข้าไปแล้วก็ทำรัฐประหารซึ่งฐานอเมริกันทำได้สำเร็จนะครับแล้วก็เปลี่ยนผู้นำสูงสุดของประเทศปานามาแล้วในช่วงเวลานั้นแมนูเอล นอเรกาก็ถูกดำเนินคดีข้อกล่าวหาคือจัดสรรอาวุธยาเสพติดเยอะแยะมากมายเมื่อเป็นศัตรูของสหรัฐเนี่ยทางด้านความมั่นคงเนี่ยการให้มีการปล่อยข่าวเพื่อทำลายชื่อเสียงของผู้นำประเทศใดประเทศหนึ่งเป็นเรื่องซึ่งค่อนข้างง่ายนะฮะคราวนี้แมนูเอล นอเรกาก็คงจะผิดจริงตามข้อกล่าวหาทั้งหมดนั้นแต่ว่าเอาเป็นว่ามันจบลงด้วยการที่เมื่ออเมริกาไม่ต้องการผู้นำปานามาคนไหนในอเมริกาสามารถเปลี่ยนผู้นำปานามาคนนั้นได้เป็นสิ่งที่ไม่ได้อยู่นอกเหนือความสามารถเพราะฉะนั้นในรอบนี้ผมคิดว่ารัฐบาลปานามาเขาเข้าใจดีว่าการที่ทรัมป์ข่มขู่ก็คือทรัมป์นั้นต้องการที่จะให้ปานามามีความสัมพันธ์ที่ดีกับสหรัฐอเมริกาเช่นเคยแบบที่เคยมีในสมัยก่อนในสมัยที่อเมริกาเข้ามาร่วมลงทุนในการทำคลองปานามาเพราะฉะนั้นปานามาต้องตีห่างจากจีนนะครับและเมื่อปานามาต้องตีห่างจากจีนเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะก็คือปานามาตีตัวห่างจีนขอไม่ร่วมหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง ชัดเจนแล้วนะฮะอันนี้คือเป็นข่าวเลยนะฮะเป็นข่าวเพื่อให้โลกรู้ด้วยนะฮะว่าเอาตามนโยบายของประธานาธิบดีสหรัฐละโฮเซ ราอูล มูลิโนนะฮะประธานาธิบดีปานามา กล่าวกับผู้สื่อข่าวในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาที่สถานทูตปานามาประจำกรุงปักกิ่งนะครับได้ส่งหนังสือแสดงเจตจำนงไม่เป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลง1แถบ1เส้นทาง หรือ Belt Road Initiative ล่วงหน้า 90 วันตามเงื่อนไขเรียบร้อยแล้ว คืออันนี้เป็นการประกาศให้โลกรู้ให้จีนรู้ แล้วก็ให้อเมริการรับทราบนะว่าประธานาธิบดีปานามาเนี่ยตัดสินใจ pivot และขยับจุดยืนและหันมาอยู่เคียงข้างสหรัฐในที่นี้ แล้วผมบอกเลยว่านี่คือการทูตยุคทรัมป์ซึ่งผลงานรวดเร็วมาก นี่ไม่ใช่นโยบาย ซึ่งถ้าคุณมองถึงผลประโยชน์ของจีนคุณจะดีใจ แต่นี่เป็นนโยบายถ้าคุณมองถึงผลประโยชน์ของสหรัฐว่าจะต้องทำให้โครงการใหญ่ของจีนนั้นไม่ประสบผลสำเร็จ ผมคิดว่านี่เป็นนโยบายที่สะท้อนเลยว่าทรัมป์เป็นประธานาธิบดีที่พยายามที่จะคำนึงถึงผลประโยชน์ของสหรัฐ แทนที่จะคำนึงถึงผลประโยชน์ของโลก ซึ่งมันแตกต่างกันนะฮะ คือบางทีเราอยู่ในโลกซึ่งเชียร์นักการเมืองคนใดคนหนึ่งเอาจริงๆมันขึ้นอยู่กับว่าผลประโยชน์ของคุณคืออะไร ถ้าผลประโยชน์ของคุณคือผลประโยชน์ของฝ่ายความมั่นคงของจีน ถ้าผลประโยชน์ของคุณคือผลประโยชน์ของฝ่ายความมั่นคงของสหรัฐ แน่นอนเป้าหมายก็จะไม่เหมือนกัน แต่ว่าในที่นี้ชัดเจนก็คือว่าเมื่อทรัมป์กดดันว่าถ้าเกิดรัฐบาลปานามาไม่เอาตามข้อเสนอนโยบายนะฮะที่จะต้องทิ้งจีน Belt Road Initiative ถ้ารัฐบาลปานามาไม่ยอมทำตาม รัฐบาลสหรัฐก็จะจัดการรัฐบาลปานามา โดยที่จะไม่มีประเทศไหนในโลกมาช่วยปานามา เพราะว่าปกติประเทศซึ่งช่วยปานามาคือสหรัฐนะเพราะฉะนั้นก็ง่ายๆ แล้วก็มีการ pivot โดยตรงอย่างชัดเจนอย่างรวดเร็ว อันนี้เป็น diplomacy ในแบบที่ไม่ diplomatic ถ้าจะใช้คำอธิบายในลักษณะนั้นก็ได้ คือรวดเร็วทันใจข่มขู่ แล้วก็รู้ว่าข่มขู่ใครได้บ้าง รู้ว่าข่มขู่ใครไม่ได้อะไรเงี้ยข่มขู่เฉพาะคนซึ่งข่มขู่ได้อะไรเงี้ย มันเป็นนโยบาย diplomacy แบบบูลลี่ แต่ว่านโยบาย diplomacy แบบบูลลี่เนี่ย ผมไม่ได้นั่งเชียร์นะพูดตามตรง ผมกลับมองว่าถ้าผมเป็นปานามาเนี่ยนะฮะ ผมก็ต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ในหลาย ๆ ด้าน แล้วก็พยายามที่จะถ่วงดุลชั่งน้ำหนัก balance ออกมาว่าเฮ้ยอยู่ร่วมใน Belt Road Initiative มันคุ้มไหม หรือทิ้ง Belt Road Initiative แล้วก็คำนึงถึงความสัมพันธ์กับสหรัฐดีกว่า ผลประโยชน์ของแต่ละประเทศไม่เหมือนกัน ผมคิดว่าถ้าจะพูดว่านโยบายที่เกิดขึ้นนี้ที่อยู่ในข่าวนี้มันดีหรือไม่ดีมันขึ้นอยู่กับว่าคุณอยู่ในประเทศไหน มันขึ้นอยู่กับว่าความอยู่รอดของคุณมันขึ้นอยู่กับอะไร แต่แน่นอนจีนเสีย เอาง่ายๆคือว่าถ้าคุณจะวิเคราะห์ด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในมุมที่คุณมองว่าบทบาทของจีนลดลง แทนที่จะเพิ่มมากขึ้นเป็นความเสียหายต่อผลประโยชน์ของคุณ ผมคิดว่าคุณก็จะมองว่านโยบายของทรัมป์นั้นไม่ดี แต่ถ้าคุณมองว่าการที่จีนไม่สามารถดึงปานามามาเป็นส่วนหนึ่งของ Belt Road Initiative ได้ เป็นสิ่งที่สวยงามมากสำหรับสหรัฐเพราะว่าสามารถสกัดไม่ให้โปรเจกต์ใหญ่ของจีนบรรลุความสำเร็จได้ ถ้าคุณมองว่าสิ่งนั้นเป็นเรื่องที่ดีคุณก็จะมองว่านโยบายทรัมป์เรื่องนี้สุดยอด มีผลงานอย่างรวดเร็ว นะครับ ในมุมหนึ่งอ่ะมันเป็นการกรองอุดมการณ์ของคนเนี่ยนะฮะแม้กระทั่งคนอเมริกันกันเองในสหรัฐ เหมือนกับว่ามันก็เป็นการพิสูจน์ว่าตกลงแล้วเนี่ยคุณต้องการให้ผลประโยชน์โปรเจกต์ใหญ่ของจีนนั้นบรรลุความสำเร็จหรือไม่ แต่แน่นอนมันก็สามารถมองจากอีกมุมหนึ่งว่าในโลกมันมีความพึ่งพาอาศัยกัน มันเป็น globalized interdependent economy ที่ทุกคนพึ่งพาอาศัยกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันถึงเวลามันก็เป็นเขาเรียกว่าตรงกันข้ามกับ win-win นโยบายของทรัมป์เนี่ยเป็นนโยบายซึ่งไม่ยอมมองว่ามัน win-win ได้ทั้งคู่ คือเอาจริงๆ คุณก็สามารถมองอีกมุมหนึ่งได้เหมือนกันว่าพอมี Belt Road Initiative ที่สำเร็จมันก็เป็น win-win อะไรเงี้ยแต่ว่าผู้นำสหรัฐคนปัจจุบันเขามองว่าเป็น zero sum game นะครับก็คือจีนเป็นใหญ่แล้วเราไม่ได้เป็น เพราะฉะนั้นจะต้องสกัดคราวนี้สรุปก็คือว่าเมื่อปี 2018 เนี่ยปานามาภายใต้การนำของฮวนคาร์โลส วาเลราเข้าร่วม Belt Road Initiative ซึ่งเป็นนโยบายที่ผู้นำจีนสีจิ้นผิงเริ่มต้นเมื่อปี 2013 ว่าด้วยการเชื่อมต่อภูมิภาคต่างๆ ทั้งทางบกและทางทะเล ผ่านโครงการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ ที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาท้วงติงว่าจุดมุ่งหมายของ Belt Road Initiative คือการบ่อนทำลายกติกาของระบบการค้าโลกเดิมนะฮะอเมริกาก็ดราม่าเรื่องนี้นะฮะเพราะว่า BRI เป็นของจีนนะก็เลยต้องดราม่าเรื่องนี้ อย่างไรก็ดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศสหรัฐมาโกรูบิโอเนี่ยก็เพิ่งมาเยือนปานามาในช่วงสัปดาห์นี้ แล้วก็รวดเร็วนะฮะรัฐบาลทรัมป์เนี่ยถ้าจะมองในมุมที่เป็นบวกเนี่ยคือทำงานในเรื่องซึ่งตนเองต้องการเป็นได้ดั่งใจค่อนข้างเร็ว ถ้าจะทำส่วนบางเรื่องไม่ทำพูดไปเฉยๆ ก็ไม่มีความคืบหน้านะฮะผมแยกแยะท่านผู้ชมไปแล้วนะฮะอย่างกรีนแลนด์เนี่ยไม่ได้จะทำอะไรพูดไปเฉยๆ มันก็ไม่มีความคืบหน้า อย่างปานามาเนี่ยเขาเล็งกดดันจริงๆ เพื่อให้ยุติความสัมพันธ์กับจีนไปเลย แล้วก็ให้มา recognize ไต้หวันแทนด้วยเหมือนเมื่อก่อนนะฮะคือปานามาเขา shift เนี่ยมาสู่การ diplomatically recognize จีนแผ่นดินใหญ่แทนไต้หวัน ซึ่งไม่ได้เป็นสิ่งที่ปานามาเคลียร์กับสหรัฐก่อนดันทำเอง แล้วสหรัฐอเมริกาก็เลยมาว่าปานามาทำไมทิ้งจุดยืนเดิมเช่นนั้น ปานามาเป็นหนึ่งใน 5 ประเทศที่ตามกำหนดการเยือนแถบอเมริกากลางและทะเลแคริบเบียนของรัฐมนตรีต่างประเทศมาโกรูบิโอล่าสุด แล้วก็หารือเรื่องการอพยพข้ามแดนผิดกฎหมายการปราบปรามยาเสพติดด้วย อย่างไรก็ตามหนึ่งในวาระที่ได้รับการจับตามองคือท่าทีของสหรัฐที่มีต่อคลองปานามา ทางน้ำความยาว 82 กิโลเมตรที่สหรัฐอเมริกาลงทุนขุดเมื่อช่วงต้นทศวรรษ 1900 และกลายเป็นช่องทางการเดินเรือสำคัญที่เชื่อมต่อระหว่างมหาสมุทรแอตแลนติกและแปซิฟิก เชื่อว่าการที่ปานามาปรับความสัมพันธ์กับจีนครั้งใหญ่ตามที่อเมริกาแนะนำแล้วเนี่ยเป็นสัญญาณแล้วว่าอเมริกาเนี่ยก็คงจะไม่ทำอะไร มันมีสนธิสัญญานะฮะระหว่างสหรัฐอเมริกาและปานามาเมื่อปี 1977 ตามที่ VOA รายงานนี้ที่ผมไฮไลท์หน้าจอให้ดูนี้ ที่ระบุว่าสหรัฐอเมริกาต้องคุ้มครองปานามาในกรณีที่ถูกโจมตี ซึ่งสนธิสัญญานี้แปลว่าปานามาเนี่ยเป็นน้องของสหรัฐคอยดูแลให้อยู่แล้วทำไมหันไปคบกับจีน คุณหันไปคบกับพี่ใหญ่คนใหม่ไม่ได้นะฮะคราวนี้มันก็จะมีคนถามว่าแล้วทำไมอย่างประเทศไทยเนี่ยเราทำ pivot แล้วก็เราคบ2ประเทศมหาอำนาจในโลก หรือเราคบมากกว่านั้นเนี่ยนะทำไมประเทศไทยเป็นประเทศซึ่งสับรางได้ แล้วก็ไม่มีใครว่ามันอยู่ที่ normalization ของ relationship มันเป็นเหมือนกับเรื่องในชีวิตจริงนะฮะก็คือว่าถ้าคุณ normalize สิ่งที่เป็นการ คบซ้อนแบบที่ไทยทำมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยนะฮะเราเนี่ยนะฮะไม่ธรรมดานะเวลาผมพูดทั้งหมดเนี่ยเราพูดแบบชมนะฮะนับถือเลยก็คือว่าประเทศไทยเนี่ยคบซ้อนได้เพราะว่าเราคบซ้อนมาตลอดมันก็เลยเป็นสิ่งที่อีกฝั่งเนี่ยเขารู้ว่าคนนี้ชอบคบซ้อน คือเราไม่เคยไม่คบซ้อนเอาอย่างนี้ดีกว่าประเด็นก็คือว่าถ้าเกิดคุณ monogamous มาโดยตลอดนะคุณมีพี่ใหญ่คนเดียวคุณรักเดียวใจเดียวมาโดยตลอดแล้วคุณพึ่งพาอาศัยเขาเป็นพิเศษด้วยเงินทองคุณก็รับจากเขาเขาก็เลี้ยงดูคุณโครงการใหญ่ๆเขาก็ทำให้คุณเนี่ยพูดง่ายๆคือถ้าตลอดมาคุณจงรักภักดีรักเดียวใจเดียวแล้วถึงเวลาคุณจะไปคบกับอีกประเทศหนึ่งแล้วก็จะไปพึ่งพาอาศัยเขาในเรื่องของการค้าและการลงทุนเนี่ยถ้าอย่างนั้นมันจะสร้างความฝืดเคืองแล้วก็บาดหมางที่ผมเปรียบเทียบนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะฮะมันเป็นเรื่องจริงนะฮะคือหมายความว่าไทยเนี่ยในเชิงทางการทูตเนี่ยเราคบซ้อนและมากกว่าซ้อนมาโดยตลอดและเมื่อเรา normalize พฤติกรรมนั้นว่าเป็นเรื่องปกติสำหรับประเทศไทยอ่ะก็คือว่าสงครามโลกเราก็บอกฝั่งหนึ่งว่าเราอยู่กับเขาเมื่อเขาชนะเราบอกกับอีกฝั่งหนึ่งว่าเฮ้ยส่งกำลังเข้ามาได้หากจำเป็นแต่ว่าเราไม่ต้องเป็นเมืองขึ้นของคุณ ประเด็นก็คือว่านี่คือเหตุผลที่จริงแล้วเนี่ยประเทศไทยเรารอดมาได้จนถึงทุกวันนี้เพราะว่าการที่ไม่ไปผูกมัดตนเองติดกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในแบบที่จริงๆแล้วเราทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าเราผูกมัดตนเองอยู่กับเขาอยู่ปานามาไม่ได้เป็นเช่นนั้นคราวนี้ปานามาเนี่ยนะฮะในเวลานี้พอหันมาจะคบกับจีนแล้วก็จะทิ้งไต้หวันทิ้งสหรัฐในเชิงทางการทูตถึงเวลาสหรัฐอเมริกาก็หันมาแล้วก็ใช้นโยบายที่บูลลี่ให้กลับมาเป็นพรรคพวกของฝ่ายสหรัฐเหมือนเดิมแล้วก็ work อย่างรวดเร็วเพราะว่าทรัมป์เขาพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาพร้อมที่จะสั่งจริงในหลายเรื่องแบบที่มีความบ้าระห่ำพอซึ่งจะเอาจริงอ่ะมันเป็นวิธีในการที่จะโน้มน้าวให้ประเทศอื่นเนี่ยทำตามนโยบายต่างประเทศของคุณ คนซึ่งทำแบบนี้เก่งคือโรนัลด์เรแกนทรัมป์มีไอดอล2คนนะฮะโรนัลด์เรแกนในเชิง legacy ความยิ่งใหญ่ส่วนอีกคนหนึ่งในเชิงความเท่และเรื่องนโยบายการเก็บภาษีเนี่ยคือวิลเลียมแมคเคนลีย์วิลเลียมแมคเคนลีย์เคยเป็นผู้ว่าการมลรัฐโอไฮโอเคยเป็นสสจากมลรัฐโอไฮโอแล้วก็เคยเป็นประธานาธิบดีแล้วก็ใช้นโยบายเก็บภาษีสินค้านำเข้าซึ่งในช่วงเวลานั้นเนี่ย industrial base ของสหรัฐได้รับประโยชน์จากการเก็บภาษีนำเข้าก็เลยเก็บภาษีนำเข้าแล้วก็ได้รายได้เข้าสู่ศุลกากรคลังอย่างเงี้ยแล้วเงินส่วนนั้นก็ทำให้ในยุคที่มีภาษีนำเข้าซึ่งเป็นยุคที่แมคเคนลีย์เนี่ยเป็นสสนะฮะเขาเรียกว่า McKinley Tariffs เนี่ยแล้วทรัมป์ก็ศึกษาสิ่งนี้จนตนเองเนี่ยชอบนำมาปฏิบัติเป็นนโยบายแล้วท่านผู้ชมอาจจะไม่ทราบแต่ว่าแมคเคนลีย์เนี่ยหน้าตาหล่อเหลาแล้วทรัมป์เนี่ยเขาชอบคนซึ่งหน้าตาดีเขาชอบอดีตประธานาธิบดีแมคเคนลีย์เพราะว่ามีนโยบาย tariffs แล้วก็หน้าตาดีแต่ว่านโยบาย tariffs เนี่ยของแมคเคนลีย์มันเกิดขึ้นในยุคสมัยที่แมคเคนลีย์เป็นสสและตอนที่แมคเคนลีย์เป็นสสเนี่ยแมคเคนลีย์นำเสนอภาษีนำเข้าเนี่ยที่ไปมาเนี่ยทำให้ราคาสินค้าสูงขึ้นด้วยในประเทศสำหรับสินค้านำเข้าแล้วเสร็จแล้วไปมาคนอเมริกันก็ไม่พอใจเยอะก็นำมาสู่การที่ในช่วงซึ่งแมคเคนลีย์เป็นประธานาธิบดีเนี่ยพอเขาพยายามที่จะทำภาษี นำเข้าเยอะๆอีกรอบเนี่ยไปมามันไม่ค่อย work เพราะว่าคนอเมริกันก็ไม่พอใจแล้วก็ไปเทคะแนนให้อีกฝั่งนะฮะให้ฝั่งพรรคเดโมแครตคราวนี้ที่น่าสนใจเกี่ยวกับนโยบายคล้ายๆเรแกนก็คือขู่ว่าจะทำนู่นทำนี่แล้วก็คนก็ไม่รู้ว่าจะทำจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ work กับปานามาแล้วก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วได้พบและหารือกับผู้นำปานามาแล้วระบุว่านั่นคือความคาดหวังของเราพวกเขาเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งในบทสนทนานั้นเมื่อวันพุธที่ผ่านมากระทรวงต่างประเทศสหรัฐประกาศผ่านแพลตฟอร์ม X ว่าเรือของสหรัฐสามารถผ่านคลองปานามาได้โดยที่ไม่เสียค่าธรรมเนียมซึ่งจะประหยัดงบประมาณได้ปีละหลายล้านดอลลาร์ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าผลงานทำงานเร็วและนี่คือ America First ของจริงแล้วผมไม่ได้มาบอกให้ท่านผู้ชมดีอกดีใจนะผมแค่รายงานข่าวให้ทราบนะฮะไอ้นโยบายนี้มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับไทยประเทศไทยไม่ได้ได้อะไรนะฮะแล้วประเทศไทยก็ไม่ต้องได้อะไรมันไม่เกี่ยวกันผมแค่รายงานข่าวให้เข้าใจว่าที่มีการเรียกนโยบายเหล่านี้ว่าเป็น America First เนี่ยก็เพราะว่าพอทรัมป์ขึ้นมาเนี่ยข่มขู่บูลลี่ปานามาเสร็จแป๊บเดียวส่งมาโกรูบิโอไปซึ่งก็เป็นคนซึ่งทรัมป์เคยใช้วาจาหาเรื่องนะในช่วงหาเสียงด้วยกันจนกลายมาเป็นพวกเนี่ยข่มขู่จนกลายมาเป็นพวกนี่คือวิธีในการปฏิบัติแล้วไปมามัน work คราวนี้ก็ส่งรัฐมนตรีต่างประเทศไปนะฮะพูดคุยกันผ่านไปไม่กี่วันปานามาบอกว่าเฮ้ยโอเคคลองปานามาเนี่ยเรือสหรัฐนะฮะเรือปักธงสหรัฐเนี่ยเข้ามาได้ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมแต่ว่าอย่างไรดีประธานาธิบดีมูลิโน่เนี่ยเขาก็ตอบในการแถลงข่าววันต่อมาว่ายังไม่มีข้อตกลงใดๆที่อนุญาตให้เรือรบของสหรัฐผ่านคลองปานามาได้โดยไม่เสียค่าธรรมเนียม ทางด้านหน่วยงานบริหารจัดการคลองปานามาหรือ Panama Canal Authority ประกาศบนแพลตฟอร์ม X ว่ายังไม่มีการปรับค่าธรรมเนียมใดๆตามที่สหรัฐอเมริกาประกาศแสดงเจตจำนงที่จะหารือกับเจ้าหน้าที่รัฐบาลวอชิงตันผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในคราวนี้ผมให้ท่านผู้ชมทายว่าถ้าเรือของสหรัฐวิ่งผ่านคลองปานามาเนี่ยในระยะเนี้ยในช่วงสัปดาห์2สัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยจะใช้เวลากี่วันก่อนที่จะเขาจะไม่เก็บค่าธรรมเนียมไม่น่าจะนาน นโยบาย bully diplomacy แบบนี้เนี่ยถ้าผมเป็นนักรัฐศาสตร์ผมจะใช้คำอธิบายเช่นนั้นเลย bully diplomacy เนี่ยมัน work และมันเร็ว และมันใช้ได้กรณีที่ มีความสัมพันธ์ซึ่งแน่นแฟ้นมาในอดีตแล้วก็ระยะหลังเหมือนกับว่าประเทศซึ่งเล็กกว่าพยายามตีจาก แล้วพี่ใหญ่คนเดิมก็ step เข้ามาก้าวเข้ามาแล้วก็สั่งสอน มิตรประเทศเดิม อีกรอบว่าจริงๆแล้วเราอยู่ฝ่ายเดียวกันคุณอย่าเพิ่งไปคบกับจีนให้มากนักนะเวลานี้มันเสียหน้า ไม่ได้เป็นนโยบายที่สร้างสรรค์ในระยะยาวนะฮะคือนโยบายต่างประเทศในลักษณะนี้ไม่ได้สร้างสรรค์ในระยะยาวแบบที่ทอดสะพานไปสู่ประเทศอื่นซึ่งตามปกติแล้วความสัมพันธ์ทางการทูตอาจจะไม่ดีแต่ว่าในระยะสั้นมันสร้างผลงานได้รวดเร็วในการแก้ไขปัญหาบางเรื่องที่ประธานาธิบดีหรือรัฐมนตรีต่างประเทศเล็งเห็นว่ามีอยู่แล้วมันก็เป็นนโยบายต่างประเทศในแบบที่ประเทศเล็กๆไม่น่าจะชอบก็มีไม่กี่ประเทศซึ่งมีนโยบายต่างประเทศสไตล์แบบ bully diplomacy อย่างนี้ได้นะฮะมัน work เฉพาะสำหรับสหรัฐแล้วก็มัน work เฉพาะในบางประเทศซึ่งอเมริกาสามารถเขย่าแล้วก็สักพักเนี่ยเขาก็ทำตาม โคลัมเบียเม็กซิโกเนี่ยผู้นำสตรีคนนี้ก็พยายามที่จะอารยาตขัดขืนหลายเรื่องแต่ไม่ว่าจะเป็นเม็กซิโกและแคนาดาหรือโคลัมเบียหรือปานามาอำนาจในการต่อรองกับสหรัฐไม่ค่อยเยอะแต่ว่านโยบายแบบนี้ของสหรัฐถ้าจะมาใช้ย่านนี้มันก็ไม่ค่อย work ไม่ได้ดังใจชอบนะฮะ